สุภาษิตกำค่าวกำบ่าเก่าล้านนา ภูมิผะหญาคนเมือง วันนี้เสนอกำว่า แป๋งเฮือนต๋ามใจ๋คนอยู่ แป๋งอู่ผ่อตั๋วคนนอน ก่อนล่าเริงสมเปิงสมเพาะยะหยังเฮือเหมาะตึงดีนักหนา เตื้อจับใจแห้งบ่แน่นใจกา จับใจครูบาพระเณรบ่สู้ อันความเปิงใจ บ่จ้างจะอู้ต่างคนต่างดูต่างคายซ้ายบ่เหมือนหัว ขวาบ่เหมือนซ้ายเหนือบ่เหมือนใต้ คันลอง จักแป่งเฮือนนั้นฟังอันเจ้าของปั้นจักไฟปองอย่างใดแต่เจ้า ย้อนเจ้าของเฮือนจักได้อยู่เฝ้า สืบเนื่องไปยาวยิ่งนัก เหมือนกันแป่งอู่ลูกน้อยหลานฮักสูงต่ำใหญ่กว้างเปียงใด แยงตัวลูกนั้นเหมาะอันยามไกว น้อยไปใหญ่ไป ลำบากเมื่อลา แป่งเฮือนเพื่ออยู่ แป่งอู่เพื่อไกว เจ้าของว่าใด ตวยใจ เตอะลา แปลงเฮือนต๋ามใจ๋คนอยู่ แป๋งอู่ผ่อตั๋วคนนอนความหมายทำสิ่งที่เป็นไปตามความต้องการหรือเหมาะสมกับเจ้าของอุปมาเหมือนดั่งโบราณเปรียบเทียบว่าจะแปลงหอยอเฮือนก็ให้ฟังเจ้าของบ้านว่าเปิ้นต้องการลักษณะแบบใด จะแปลงอู่ฮือลูกฮือหลานก็ฮือพอลูกพอหลานว่าตัวใหญ่น้อยประมาณเต้าใด จักแปลงได้เหมาะสมเปิงกวนคติสอนใจ ทำสิ่งใดเป็นไปตามความประสงค์จำนงหมายและความเปิงใจของเจ้าภาพเจ้าของและเหมาะสมกับตัวเก่าจักเป็นการดี สุภาษิตกำค่าวกำบ่าเก่าล้านนาภูมิผะหญาคนเมืองนำเสนอโดยสมาพันธ์กวีวรรณกรรมล้านนาภาคเหนือร่วมกับสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดละปูน